สบายดีพี่น้องสบายดี FC เบิดสุขุสุคนเด้อ มื้อมาพบพ้อกับช่องบ๊อบบี้คือเก่าเนาะพ่อพี่น้อง มื้อนี้บ๊อบบี้ว่าสิได้กลับบ้านเนาะพ่อพี่น้องเอ้ยพายุกับเขาก่อน ในกล่องมันอาจสิเบิ่งบ่แห้งเนาะพี่น้องเพราะว่ามันคอยแล้ว บาดคอยบาดแห้งเพราะว่าตอน2 โมง 3 โมงกำลังเริ่มตกเนาะพี่น้อง3 โมงกลางคืน มา5 โมง6 โมงแห้งแห้งบัดนี้พ่อพี่น้อง แห้งเอาว่าซะบ๊อบบี้ก็เด้อสิบ่ได้เมื่อสำเนามื้อนี้ฝนดัดก่อนฝนตกดัด ผู้คน กกฟ้าจนสิดมผู้ แน่ไปเห็นอยู่บ่เด้ จะกินน่ะบ่พงออกกล้วย กินน่ะบ่กล้วยค่ะ ดมแห้งแห้งพี่น้องนะ ป้าโธ่ ก่อนนี้บ่ได้เมื่อแท้ๆแล้วมื้อนี้ น่าจะได้อยู่อีกหลายปี <laughs> หลายปีค่ะ หลายมื้อเนาะพ่อพี่น้องเอ้ย หอยไปใส่บ่ได้ พายุขาวพายุขาว บ่ได้เมื่อครับ ข่าวเขาจะดมเบิดพ่อพี่น้องเอ้ยอยู่ผู้ ข่าวเขาจะมา เขาอยากพาไปเบิ่งเด้อ ป้า ป้า มีจองอยู่บ่ มีจองอยู่บ่ มีจองอยู่บ่
อยู่
มีบ่
เรียกว่า
คันจอง บ่มี โอ้ยบ่ได้พาไปสัน ป้าสิพา FC ไปเบิ่งเขา ฝนตก นี่ก็หน้าบ้านเฮือนย่าเขาเองเนาะพี่น้อง บ่มีจองบ่
เราไม่ได้ถ้าเดี๋ยวมา
โอ้
ป่าเพื่อนได้ลูก
ป้าสิพาไปเบิ่งเขา
อยู่ข้างต้องฟังมองหน้าได้ตาว่าได้ว่าเหมือนกัน
ดีใจบ่ข่อยบ่ได้เมื่อนี่
ใจ ใจ
ดีใจดีใจไปเขานะเฮือนเขานะ
ใจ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  เอาเยี่ยมไปได้ลูก
นี่ก็เป็นในเฮือนเนาะพี่น้อง ถ้าได้ตอง ปูแล้วก็เขามานอนมันหนาว ใช้ได้ตอง ดีใจบ่ตอง ที่บ่ได้เมื่อเลยดีใจบ่ <laughs> อ้า พี่น้องเอ้ยผู้คนดบมา สารแห้ง อีหยัง บางที่ก็สิบ่อีต้องก็ออกบ่ได้อีกอีป้าก็ขาย บางที่สิออกหน้าไปหาลุงเดือม พยายามเมาะ พยายามเมาะพยายามอันนั้น พยายามตอนกับเราเนาะพี่น้องเอ้ย คือสิได้เพราะว่าฝนแห้งฟ้าก็ไฟก่อนนะ เห็นอยู่บ่พี่น้องเอ้ย อยากพาพี่น้องไปเบิ่งกกเขาเขาเลย ต้นเขาก็จะร่มเบิดข้างนะข้างนี้บ่ได้ร่มแล้วนี่ นี่ก็คือเรือนครัวเพิ่นเนาะ พี่น้อง เออ เพราะ ว่า เอื้อยเจ้าอันน่ะเพิ่น บ่อันนั้น เพิ่นเป็นมนันของเดือน เออขอเล่าคำนี้เนาะจนจะพูดอันนั้นออกเนาะ
อ่านว่าอะไรกับว่าอาย
เพิ่นก็เด้ออายเพิ่นก็เด้อหัว ดีใจบ่ อยากให้เมื่อเด้ออยากให้อยู่บ่บุญ อยากให้อยู่ ป้าเด้อ เอื้อยจังมา บ่อยากให้เมื่อ สิเลี้ยงเขาเฮาบ่ได้ นี่ว่ารถถีบไปโรงเรียนนี่นะ คือบ่ไปโรงเรียนมื้อนี้ฮะ ฝนตก
ไปว่าไร
เออคือได้ทางใส่ ป้าพี่น้องเอ้ย เอาสิได้เมื่ออยู่บ่ ดีใจเลยพี่น้องเอ้ยเขาบ่ได้เมื่อนี่ เดี๋ยวสิพา FC ไปเบิ่งเขาเขาจะเนาะพ่อพี่น้อง ไปบ่ มีคนสะ ตามผูกว่าฮะ ว่าเบิ่งเขา <laughs> เขาก็จะคือว่าดบมันแหละ
เอาโวยว่าแต่เขาให้เจ้าเขาให้กับโวย
<laughs> ดมแห้งเนาะ ดมแห้งบ่ ฝนใครแน่เนาะพี่น้องนี่พามาเบิ่งเขา อุ้ยน้ำ ช่างมันง่าย ป้า ที่โตคือลมแท้ มาเป็นแบบ โอ้ยอยากเจ็บตกเลยพี่น้องเอ้ย เขางามเป็นงามเนาะหากะมาหากะโถขอยานให้นี่สิบ่ได้เกี่ยวดอก มาแท้นี่ เดี๋ยวเมื่อก่อนเพิ่นเดี๋ยวมีฝนตก สิเมื่อทางนี้แหละ เมื่อทางหน้าบ้าน นั่นก็คือวัด บ้านห้วยยาง วัดน่ะ แต่อยากไปอันนั้น แล้วเกิดก็พี่น้อง นี่ก็คือวัด บ้านห้วยยาง นี่ ใครอยากเห็นเฮือนยายกองเนาะพี่น้องพูนนี่ดังชื่อนะสีแดงแนมไปก็เห็น เฮือนกอง แต่ว่าบ๊อบบี้บ่เคยย่างไปเฮือนนะจักเทื่อ บ๊อบบี้อาจสิบ่ได้เมื่อดอกมื้อนี้ทางมันเปื้อนมันเปื้อน บ๊อบบี้กัน อยู่ต่ออีกจัก2มื้อแต่ฝนยังตกบางที่ก็สิมาเด้ออย่าน้ำท่วมทางบ้านเนาะพี่น้อง นี่ก็ทางเขาเฮือน บ๊อบบี้ย่างออกมาแต่พู้น บ๊อบบี้สิย่างเข้าทาง เขาเบื้องนี่ค่ะบ่ลบพ่อพี่น้องเอ้ยเพราะว่าบ่อนหามันงามได้เขาเบื้องนี่ เบื้องเข้าไปมันงามได้ มันงามมันกระดม ว่าเป็นเขาตีนละนี่ก็งามคือกัน แต่ว่ามันแห้ง ฝนตกมามันก็เลยบ่ดม บ้านเขาเจ้าปลูกอ้อยปลูกหยังนะนี่ฝนไคแน่เลย แต่บ้านก็บ่เช้านะแต่ว่า นี่ทางเขาเฮือนปู่เนี่ยฮะก็กล้วยก็ได้ นี่นะ โอ้ผักบุ้งง่ายอีกเลย เนาะผักบุ้งง่ายอีกเลย มะเขืออู้ สิส่วนจะตกตามมาต้นมะม่วงต้นกล้วยแล้วก็ปั๊มถิ่มเบิ่งเฮือนดีนี่แต่พ่อพี่น้อง ผักบุ้งก็ตายถิ่มย้อนเฮือนดีข้างนะก็ผักอันนั้นผัก กระเทาะนี่ต้นม่วงมันก็ปั๊มถิ่มน้ำแล้วเพราะว่ามันหกเนาะพี่น้อง ตอนหก มันสิกาโอ้ บักตองมันมามันจะบ่ได้กินจาน เป็นจังวะ อีกานี่เพิ่นเห็นอยู่อยู่เทิงบักหลายๆหนึ่งคุณ FC เห็นโอ้โอ้ลง บ่ได้ปาดให้ FC เบิ่งเฮ้ย บ่บิเอาได้หน่อยหนึง มากีกาบักได้ๆพี่น้องเอ้ยหักบ่เห็นดอกฝนตก มีแต่บักห่าตองมันได้กินมันมาอย่างไรมีแต่มันมาหาเบิ่ง ต้นมะเขือเพิ่นก็พะติดโอ้มะกรูด มักอันนี้ ต้นอันนี้เห็นบ่ ต้นผักอิหยังเนาะ มะขี้หูด ใบขี้หูด เปลือกบ๊อบบี้คุดกินมื้อน่ะแซ่บๆคุดมันต้อง ปาดเบิ่งนี่ เบิ่งไปเอามีดให้แหน่พอเขา ปาดให้ FC เบิ่ง มื้อเช้านี่กินข้าวกันนี่เนาะพ่อพี่น้อง กับแจ่วปลากระเตา กับกล้วย แล้วก็ กับอิหยังวะกับหนึ่งผักหนึ่งผักดอกแค่หนึ่งดอกแค่ มื้อเช้านี่ฝนตกเฮากินข้าวกับแจ่ว
ปลาจะได้เลย
ปิดแน่เพลง
ไม่ใช่เหรอ
ย่านมันอย่างงี้ เออจังว่าจะเปิดปาดเครื่องโลด
ซุกเหรอ
ซื้ออยู่บ่
อืม
ปิดมาให้เพิ่นเบิ่งซื่อๆได้อู้กำลังแซ่บตัวจะสิกินอยู่บ่
บ่ บ่
ตายต้องกินของแซ่บเด้อพี่น้องเอ้ย จังมาหาสิมากิน มาอยู่แต่สิเอาบ่ทางหัว สรุปคือบ่ได้มื้อเนาะพี่น้องเอ้ยบ่ได้มื้อแล้วแหละ บ่ได้มื้อ เอาไอ้ต่อ สรุปคือบ่ได้มื้อเนาะพี่น้องเฮาสิได้จบคลิปเพียงส่ำนี้เด้อพ่อพี่น้องเอ้ย เจอกันใหม่คลิปหน้า